คำเตือนที่ไม่ได้จะเตือนว่าคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาของเกมอะไรหรอกครับ แต่จะเตือนว่าคำหยาบคายเยอะก็จะมีตั้งแต่ไอ้ พูดแล้วมันขึ้นจริง ไม่มีฟุตเท่ๆอะไรทั้งนั้นแหละครับ ผมมีแต่คำถามว่ามึงสร้างเกมนี้ขึ้นมาทำไมวะ สร้างมาเพื่อใครทำเพื่อใคร คือถ้าใครที่เคยได้ดูคลิปช่องของผมมาบ้างเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเป็นสายอวยเกมแบบสุดทาง มีตำหนิบ้าง แต่มันก็เป็นส่วนน้อยจริงๆครับ แต่กับไอ้เกมห่านี่ ผมบอกเลยว่านี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมจะด่ามันให้ยับ ด่ามันให้คลื่นพลังงานส่งไปถึงคนที่มันสร้างเกมนี้ขึ้นมาเลยชิบหาย โอ้ยแรงซะเหลือเกิน Dragon Ball Evolution The Game นับเป็นเกมประเภทใช้เพื่อโปรโมทภาพยนตร์ในชื่อเดียวกัน หรือที่เรียกในภาษาสากลว่า tie-in Video Game ที่ลงให้เฉพาะเครื่อง PSP ที่ทำออกมาเป็นแนว Fighting ซึ่งก็แน่นอนว่าเป้าหมายในการทำเกมนี้ออกมาชัดเจนมากว่าทำมาเพื่อโปรโมทหนังในชื่อเดียวกันนี่แหละครับ ที่หากใครที่เคยได้ดูเวอร์ชั่นภาพยนตร์เนี่ยน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องนี้มันระยำตำบอนขนาดไหน แม่งเปลี่ยนโงกุนเด็กหนุ่มผู้ใสซื่อบริสุทธิ์ตามสไตล์โชเน็นที่เรารักเหลือเกิน ให้กลายเป็นวัยรุ่นเมกันติด
สอนให้ผมจีบหญิงเป็น สอนให้ผมคุยกับสาวๆได้โดยไม่ต้องตะกุกตะกักไปซะทุกคำ
แรงผลักดันที่ทำให้มึงปล่อยพลังคลื่นเต่าได้เนี่ยคือ <laughs> ไหนจะบทพูดตัวละครหรือว่าการแสดงที่มันที่สุดใน3โลกที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นในหนังอีกนะครับ โอ้อย่างไอ้บทพูดเนี่ยใครครับ ใครเป็นคนคิดมึงมอบตัวมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันชื่อจีจี้ไม่ได้แปลว่าจั๊กจี้บ้องตื้นนะ
อ่ะช่างมันครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นด่าหนังไม่ใช่ด่าเกม ต้องอธิบายแบบนี้ครับ มันจะมีอยู่ยุคหนึ่งที่ tie-in วิดีโอเกมเป็นหนึ่งในวิธีการโปรโมทภาพยนตร์ที่นิยมใช้กัน ซึ่งเกมเมอร์ก็จะพอเข้าใจในระดับหนึ่งว่ามันมักจะไม่ค่อยมีคุณภาพที่ดีอะไรสักเท่าไหร่ พอเล่นได้เพลินๆครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะนะ แต่กับเกมนี้ผมต้องบอกว่ามันแตกต่างออกไปนะครับ เพราะแม่งสุกเอาเผากินมากๆ ผมไม่เคยเจอเกมไหนบนโลกที่จะสัมผัสได้ถึงความลวกได้ขนาดนี้มาก่อน ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบเกมไหนไกลตัวเลยครับ ดูจาก Mad Max เกมล่าสุดที่ผมเพิ่งทำคลิปไปก็ได้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูกันได้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกันด้วยนะ <laughs> เกมนั้นเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องราวก่อนหนัง Mad Max Fury Road พร้อมกันนั้นก็ยังเชื่อมโยงภาพยนตร์ 3 ภาคแรกจากปี 1979 1981 และก็ 1985 ที่มันก็ยังสามารถต่อยอดเอาบางอย่างไปเล่าใน Furiosa ได้อีก แต่กับเกมนี้ในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยมันถอดแบบมาจากตัวหนังแบบ 100% ซึ่งอย่าคิดว่ามันเป็นการให้เกียรติหนังต้นฉบับนะครับ แต่มันสิ้นคิด เพราะไอฉากคุยของตัวละครในเกมเนี่ยมันคือการเอาภาพตัวละครในเรื่องมาตัดแปะเลยครับ จะปั้นโมเดลให้ออกมาเป็นตัวละครในเกมหน่อยก็ไม่ทำ มี cutscene ไหม มี แต่มันมีน้อยมากครับ แถมฉากที่มันเลือกมาทำเป็น cutscene เนี่ยคือเพื่อ เพื่อแล้วบทพูดนี่คือเป๊ะจากในหนังทุกระเบียดนิ้วเลยครับ ไม่คิดจะดัดแปลงหรือเพิ่มเนื้อหาอะไรทั้งนั้น เสียงพากย์สักนิดสักหน่อยก็ไม่มี แล้วคือดูการขยับภาพของแต่ละฉาก อย่างฉากเนี้ย ถ้าในหนังมันคือพระเอกซัดกับพวกฟูลเลอร์กลับใช่ไหม แต่ในเกมนี่คือแบบนี้ครับ หรือจะฉากนี้ไม่คิดจะลงทุนอะไรหน่อยเหรอ ใส่เอฟเฟกต์ตูมตามในภาพอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่แค่เขย่าแบบเนี้ย แล้วคุณจำฉากที่จีจี้ให้ quest โงกุนจุดตะเกียงเพื่อที่จะได้เดินเข้าไปใกล้ได้เรื่อยๆได้ไหม moment ในหนังเนี่ยคือมัน cringe อยู่แล้วนะ แต่พอมันเป็นเวอร์ชั่นบทสนทนาตัวหนังสือในเกมเนี่ย feel แม่งเหมือนกำลังเล่นเกมโป๊เลยครับ เนี่ยดูดิ ภาพตัวละครโงกุนแม่งขยับไปหาเรื่อยๆด้วยนะ แล้วที่ตลกที่สุดคือฉากจบ end credit ของเกมครับ คุณรู้ไหมครับว่ามันให้ทำอะไร มันให้เราต่อยกับจีจี้จนกว่าชื่อเครดิตทีมงานจะหมดครับ ผมเนี่ยปล่อยคลื่นเต่าแล้วคลื่นเต่าอีกจนอยากจะเอาโรออนมาทาอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ เนื้อเรื่องจบไปแล้ว ผมไม่รู้จะเผาอะไรต่อแล้วเหมือนกันครับ ทีนี้มาดูกันที่ gameplay กันบ้าง เอาจริง ๆ ถึงจะบอกว่าเป็นงานเผา แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ มันก็เพลินๆได้อยู่อะในเกมนี้จะมีตัวละครให้คุณเลือกเล่นได้เลยหลังจบเนื้อเรื่อง 10 ตัวครับ ก็ไม่ต้องไปเดาอะไรหรอก มันคือ 10 ตัวละครที่ปรากฏในหนังทั้งหมดนั่นแหละ โงกุน บูมาผู้เฒ่าเต่าหยำหมา เอ้ยผมหมายถึงหยำฉา <laughs> ปู่โงกุน จีจี้ที่ไม่ได้แปลว่าบ้องตื้น ไอ้มุกกะเลวกะลาดอันเนี้ยกูล้อยันลูกบวชนะไม่ต้องห่วง <laughs> สมุนพิกโกโลครับถามจริงมีใครอยากเล่นไหมเนี่ยตัวเนี้ย โอซารุหรือว่าโงกุนเวอร์ชันลิงยักษ์ ไม่ที่ผมไม่รู้ว่านี่คือตัวเดียวกันกับในมังงะกับอนิเมะหรือเปล่า แล้วก็แน่นอนครับพิกโกโรและจริง ๆ มันมีอีกตัวละครหนึ่งให้ปลดล็อกด้วยนะครับ เอ๊ะมันคือตัวอะไรนะ มันคือตัวอะไรนะ มันคือพิกโกโลนี่แหละครับ แค่มันมี hood คลุมหัวไง แน่นอนตามมาตรฐานเกม fighting นะครับว่าแต่ละตัวก็จะมีท่าต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไปทำนองกดเดินถอยหลังกับปุ่มสี่เหลี่ยมพร้อมกัน พลังชิครบ 5 หลอดถึงจะใช้ท่าไม้ตายได้อะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ ผมพอจะมองเห็นอยู่ว่าถ้าบังคับเซียนๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเกมต่อสู้ที่สนุกแล้วก็ชิงไหวพริบประมาณนึงครับ เช่นการเคลื่อนไหวชั่วพริบตาไปโจมตีศัตรูจากด้านหลัง มีการพุ่งไปหาอีกฝั่งอย่างรวดเร็ว หรือท่าที่ทำลายการ์ดอีกฝั่งได้ ซึ่งพอไปดูทีมที่สร้างเกมนี้แล้วเนี่ย มันคือทีม Dimps ที่ให้กำเนิด Dragon Ball Z Budokai เนี่ยแหละครับ หรือจริงๆจะบอกว่าไอ้ Dragon Ball Evolution อันเนี้ยมันคือเกม Dragon Ball Z Budokai ที่ reskin เอาตัวละครในหนังมาใช้ ก็พูดไม่ผิดนักนะครับ แต่ไอ้จุดที่ผมว่ามัน broken เนี่ยคือท่าของแต่ละตัวแม่งไม่ balance เลยครับ ยกตัวอย่างง่ายสุดเลยนะครับ โงกุนเนี่ยคือไม่มีท่าโจมตีระยะไกลเลยครับ แถมไม้ตายเนี่ยมันคือพลังคลื่นเต่าครับ ซึ่งมันควรจะเป็นท่าพื้นฐานไว้ใช้ต่อสู้ไหมอะแต่ก็เข้าใจได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าหนังมันเล่าแบบนั้นไงว่าพลังคลื่นเต่าเป็นท่าไม้ตายในเรื่อง แต่ในแง่เกมการเล่นคือมึงจะไม่มีท่าไหนไปสู้กับเขาจากระยะไกลเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยหรือไง ขนาดปู่มึงในเกมเนี่ยยังยืดหดกระบองได้เลย หรือขนาดร่างโอซารุมึงยังมีท่าปาหินจากระยะไกลเลย แต่ก็อะ to be fair นะครับ ถึงโงกุนในเกมนี้จะไม่มีท่าโจมตีพื้นฐานจากระยะไกล แต่ว่าท่าไม้ตายพลังคลื่นเต่าเนี่ย มันก็มีข้อดีอยู่คือระยะมันโคตรไกลครับ ขนาดถอยห่างมาแล้วปล่อยออกมาเนี่ยยังไงก็มีสิทธิ์โดนอีกฝั่งหนึ่งสูงกว่าท่าของคนอื่นๆเขาแต่ไอ้2ตัวที่ผมว่ามันบ้าบอมากที่สุดเลยเนี่ยคือบูมากับพิโกโร่ครับที่แม่งมีท่าระยะไกลที่หากว่าคุณคุมระยะห่างจากอีกฝั่งดีๆเนี่ยแทบจะสแปมจนชนะได้เลยนะครับและเอาจริงๆมันก็มีตัวหนึ่งที่ผมมักหลายครับนั่นคือหยำฉาเลยคือผมชอบดีไซน์ตัวนี้ตั้งแต่ตอนดูหนังอยู่แล้ว <laughs> มันดูเป็นโจรกระจอกหน้าตาหื่นกามดีครับแล้วบทหนังนี่คืออยากจะยัดให้มันเป็นตัวเด่นก็อยู่ดีๆมันก็ยัดเข้ามาเลยครับแถมมันยังมีฉากสวีทกับบูมาอีกแม่งเอ้ยอิจฉาชิบหายคือบูมาเวอร์ชันหนังนี่คือน่ารักอะน่ารักคือพอมันมาเป็นเวอร์ชั่นเกมเนี่ยผมชอบแอนิเมชันการเดินกับท่าต่างๆของมันที่ใช้เครื่องขุดมาเป็นอาวุธนี่แหละครับคือวัตถุดิบในหนังต้นฉบับเนี่ยมันน้อยแหละจะออกแบบท่าใหม่ให้มันมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมเกมแม่งก็เลยเอาเครื่องขุดมาเป็นท่าโจมตีไปเลยละกัน <laughs> กับอีกอันที่ผมว่ามันฮาดีครับคือในโหมด arcade เนี่ยเขาพยายามจะให้มันดูมีอะไรขึ้นมานอกจากการให้เราเลือกหนึ่งตัวละครแล้วไปไล่ตบตัวละครที่เหลือเกมมันเลยใส่บทสนทนาก่อนจะสู้มาให้ด้วยครับซึ่งเกมมันจะติต่างว่าเป็นเหตุการณ์ต่อจากในหนังเลยครับอย่างถ้าเราเล่นเป็นพิโกโลใช่ไหมเราก็จะมาบุกโลกอีกครั้งแล้วก็จะได้เจอผู้เฒ่าเต่าครับมันก็จะพูดกันประมาณว่าอ้าวไอ้แกกูนึกว่ากูจัดการมึงไปแล้วยังไม่ตายอีกเหรอหรือถ้าเราเล่นเป็นโงกุนเนี่ยโอ้ยตัวนี้หนักเลยครับคือจะเป็นเนื้อเรื่องทำนองว่าพิโกโลกลับมาบุกโลกอีกครั้งใช่ไหมจีจี้เลยบังคับให้เราต้องฝึกฝีมือตลอดเวลาแต่โงกุนเนี่ยมันไม่อยากฝึกครับเขาเป็นจูบแทนได้ไหมโรคติดมันน่ากลัวจริงๆเลยครับไอ้ตัวอื่นๆเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับแต่ตอนเล่นเป็นลูกน้องของพิกโกโลเนี่ยคือต่อให้อีกฝั่งจะพูดอะไรมาใช่ไหมครับแต่มันก็พูดกลับได้แค่ว่ากรา <laughs> ผมนึกครึ้มอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆก็อยากจะเอาเกมนี้มาเล่า <laughs> คือโดยรวมเนี่ย Dragon Ball Evolution The Game มันก็เป็นเกมแย่แหละจุดประสงค์ในการสร้างมันชัดเจนมากว่าต้องการทำมาเพื่อโปรโมทหนังโดยไม่สนความเนี้ยบอะไรทั้งนั้นเลยครับแต่ใน part เกมการเล่นเนี่ยก็ถือว่าเพลินๆดีนะครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้แหละถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับไปและเจอกันคลิปหน้าจ้า